โชคชัยสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับกิจกรรมศิลปะกับครูเต้ย วันนี้ครูเต้ยจะพามารู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับสีนะครับ ซึ่งเป็นส่วนในงานของศิลปะของเรานะครับ ซึ่งสีที่ครูเต้ยจะพูดถึงจะเป็นเรื่องของแม่สีนะครับ แม่สีก็คือสีที่ให้ต้นกำเนิดของสีชนิดต่างๆ สีต่างๆที่เกิดจากการผสมของแม่สีนั่นเองนะครับ ซึ่งแม่สีก็ได้แก่สีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลืองนะครับ ก่อนอื่นครูเต้ยมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่ององค์ความรู้เกี่ยวกับแม่สีให้เด็กๆได้ชมกัน ไปชมกันเลยครับ
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
มาครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับในการทำใบงานนะครับ เราก็จะต้องคัดสีที่นะครูเต้ยได้แนะนำเด็กๆแล้วว่าเป็นแม่สีนะครับ ก็คือสีเหลืองนะครับ สีแดงนะครับ และสีน้ำเงินนะครับ แม่สีจะมีอยู่สามแท่งนะครับ สามสี สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินนะครับ เรามาดูจากใบงานนะครับ รูปแรกก็คือรูปวงกลมนะครับ ถูกกำหนดให้เป็นสีแดงครับ สี่เหลี่ยมถูกกำหนดให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ และรูปสุดท้ายก็จะกำหนดว่าเป็นสีเหลืองนะครับ เด็กๆก็นำสีมาระบายให้ตรงกับที่กำหนดนะครับ วงกลมสีแดงเราก็ใช้สีแดงนะครับ ระบายเลยครับ ระบายในรูปวงกลมให้เต็ม พยายามให้สีแดงเป็นสีแดงเข้มนะครับเด็กๆครับ ระบายให้ได้รูปร่างตาม ที่กำหนดมานะครับอยู่ในพื้นที่ของรูปวงกลมนั่นเองครับ นะครับอันนี้คือ แม่สี รูปแรกนะครับวงกลมสีแดงนะครับ ต่อไปครับสี่เหลี่ยมถัดมานะครับด้านล่าง จะถูกกำหนดว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับเราก็นำสีน้ำเงินมาระบาย ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม โดยคำนึงถึงเส้นสีดำ เราจะระบายไม่ให้เกินเส้นสีดำนะครับ นี่เราอาจจะต้องใช้น้ำหนักมือสักนิดหนึ่งนะครับ ใช้น้ำหนักมือสักนิดหนึ่งในการระบายสีนะครับ นะครับออกแรงระบายให้เข้ม นะให้เต็มนะครับ เต็มเลยนะครับเต็มเลยโอเคครับ สำหรับรูปถัดลงมานะครับก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งในที่นี้ถูกกำหนดให้เป็นสีเหลืองครับนะครับ อันดับสุดท้ายของแม่สี ที่ใช้ในด้านศิลปะก็คือ สีเหลือง นะครับนะ นี่อย่างนี้ครับ เราก็จะได้ แดงน้ำเงินเหลืองทีนี้ต่อมาครับเรามาดูนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของการ ผสมนะครับเมื่อนำแม่สีมาผสม ในรูปนี้ก็จะเป็นรูปของวงกลมนะครับวงกลมเหมือนกับรูปไหนนั่นแปลว่าเป็นสีนั้นครับซึ่งวงกลมในนี้ทางด้านซ้ายมือเราก็คือสีแดงนะครับ บวกก็คือการผสมครับ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทางซ้ายมือเราคือสีอะไรครับสี่เหลี่ยมน้ำเงินนั่นเองนะครับเราก็นำสีมาระบายครับ เพื่อจะดู ไว้เป็นแนวทางในการผสม นะครับเราก็ดูก่อนนะครับวงกลมเนี่ย จากตัวอย่างทางด้านซ้ายมือกำหนดให้เป็นสี แดง นะครับและ สี่เหลี่ยมถูกกำหนดให้เป็นสีน้ำเงินนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ เมื่อสีแดงนะครับบวกกับสีน้ำเงิน บวกกับสีน้ำเงินนะครับ เมื่อสีแดงบวกกับสีน้ำเงินนะครับ จะได้สีอะไรก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับให้เห็นนะครับถัดมาจะมีรูปเท่ากับนะครับ แล้วก็ จะได้เป็นรูปหัวใจเพราะหัวใจมีทั้งส่วนโค้งและก็มุมเห็นไหมครับเราก็นำมุมของสี่เหลี่ยม นะครับมาประสื่อความหมายนะครับแล้วก็เส้นโค้งนะครับก็เลยเป็นรูปหัวใจ นะครับสำหรับข้อนี้แดงบวกกับน้ำเงิน สีที่ได้นั่นก็คือสี เตรียมสีไว้นะครับ ค้นหาสีม่วงครับสีม่วง นะครับ เมื่อผสมกันแล้วก็จะได้สีม่วงออกมานะครับนำสีม่วงมาระบายนะครับ ในรูปหัวใจนะเราเสร็จไปแล้วหนึ่ง หนึ่งการผสมนะครับเมื่อแดงผสมกับน้ำเงินนะครับ เอาละครับ ต่อไปมาดูข้อต่อไปครับเมื่อวงกลมผสมกับสามเหลี่ยมดูสิครับวงกลม ที่ผ่านมาเราใช้วงกลมสีอะไรครับ สีแดงนั่นเอง เอาละครับ เราก็เอาสีแดงมาระบายครับวงกลมคือสีแดง นะครับ วงกลมก็คือสีแดง มองทางด้านซ้ายสิครับ มองดูบวกสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสีอะไรครับทางด้านนี้ สามเหลี่ยมเป็นตัวแทนของสีเหลือง เราเห็นสามเหลี่ยมเราก็ระบายสีเหลืองครับ นะครับ โจทย์กำหนดให้สามเหลี่ยมเป็นสีเหลืองนะครับ เอาละครับ เรามาดูเท่ากับกันนะครับเมื่อสีแดง บวกกับสีเหลือง สีที่ได้นั่นก็คือ มองในกล่องสีครับ สี ส้ม อ่านะครับ สีส้มครับ เมื่อแดงกับเหลือง ผสมกัน หรือใช้คำว่าบวกกันจะเป็นสีส้ม อ่าเราก็นำสีส้มมาระบายในรูปเห็นไหมครับครูเต้ยใช้ เหมือนกับแสงอาทิตย์ เห็นไหมครับเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่มีทั้งวงกลมและสามเหลี่ยมอยู่ในรูปเดียวกันเห็นไหมครับ นะครับเพราะว่าเป็นการบวกกันระหว่างวงกลมกับสามเหลี่ยมเห็นไหมครับก็จะได้รูปนี้ออกมามีมุมแหลมๆเหมือนสามเหลี่ยม แต่มีโดยรวมเป็นวงกลมเหมือนกับวงกลมเห็นไหมครับ อ่าได้สีส้มนะครับ เรามาสังเกตกันต่อครับข้อต่อไปข้อสุดท้ายสี่เหลี่ยมอ่าเราก็มาดูแถวนี้ครับสี่เหลี่ยมสีอะไร สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินถูกไหมครับแล้วก็บวกกับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสีอะไรครับสีเหลือง เอาละครับเรามาทำตรงส่วนนี้ก่อน นะครับในส่วนของสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินใช่ไหมอ่าเราก็เอาสีน้ำเงินมาระบาย นะครับ สีน้ำเงินมาระบายนะครับ ในส่วนนี้เลยนะครับ สีน้ำเงินมาระบายนะครับ จากนั้นสามเหลี่ยมแน่นอนเราเห็นอยู่แล้วนะครับด้านนี้สามเหลี่ยมคือสี เหลืองเราดึงมาจากทางซ้ายมือนะครับว่าในตัวอย่างนะให้สามเหลี่ยมมารูปสีอะไรนะครับเราก็นำสีเดิมของเขามาระบาย ก็คือสีเหลืองครับเอาละครับเรามาดูกันเมื่อน้ำเงินสี่เหลี่ยมบวกกับสามเหลี่ยมสีเหลืองก็คือสีน้ำเงินบวกกับสีเหลือง เราก็จะได้รูปนี้ รูปนี้ก็คือเป็นตัวแทนของรูปใบไม้ ในธรรมชาติจริงๆเราเห็นใบไม้สีอะไรครับ แน่นอนครับในธรรมชาติใบไม้สีเขียว นั่นหมายความว่าสีน้ำเงินเมื่อนำมารวมกับสีเหลือง เราจะได้สีใหม่ก็คือเรียกชื่อว่าสีเขียว นี่คือที่มานะครับที่มาที่ เรามีสีใช้นะครับมากมายหลายสีในกล่อง นี่ก็คือเป็นหลักถ้าเป็นหลักส่วนนี้เรียกว่าเป็นหลักของการใช้ สีที่เป็นลักษณะของสีน้ำนะครับสีน้ำนะครับจะมีสีน้ำเป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่สามารถผสมกันได้นะครับ ถ้าเป็นสีอื่นชนิดอื่นนะครับเป็นสีเทียนก็จะมาแยกแท่งกันมาอยู่แล้วเห็นไหมครับจะมีลักษณะแยกแยกมาให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราใช้สีน้ำ และถ้าเราบีบสีแดงผสมกับสีน้ำเงินเราก็จะได้สีม่วง ถ้าเราบีบสีน้ำสีแดงกับสีน้ำสีเหลืองก็จะได้สีส้มนะครับเมื่อเราคนผสมออกมานะครับบีบสีน้ำเงิน และบีบสีเหลืองตามลงไปเลยนะครับผสมกันก็จะได้สีเขียวนี่นะครับเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลยของเรื่องสี แล้วเราก็เลือกสีที่ชอบนะครับ เลือกสีที่ชอบนะสีอะไรก็ได้ครับลูกนะครับนำมาระบาย รูปใบหน้าที่มีรอยยิ้มในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ นำสีที่ชอบมาระบายนะครับ สีใดก็ได้นะครับในบรรดาสี ทั้งหมดนี้นะครับแดงน้ำเงินเหลือง นะครับหรือม่วงหรือส้มหรือเขียวเห็นไหมครับนี่ก็คือ หลักของการนำแม่สีนะครับมาผสมกันแต่ต้องเป็นสีน้ำนะครับอย่าลืมนะครับหลักนี้ใช้กับสีน้ำ นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับกิจกรรมศิลปะในวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่สีเห็นไหมครับว่าเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าเมื่อนำแม่สีมาผสมกันแล้วนะครับเบื้องต้นเราจะได้สีใหม่สีที่เกิดขึ้นใหม่คือสีอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือประเด็นของกิจกรรมศิลปะกับครูเต้ยในวันนี้และเราก็ได้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสีกันไปแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย